หยุดคิด แล้วชีวิตจะเปลี่ยน โดยหลวงปู่ดูลย์ อตุโล สติมาสุขเมทติ คนมีสติ ย่อมได้รับความสุข ชีวิตบางครั้งก็วุ่นวาย จนแทบจะไม่มีเวลาพัก แต่ก็มีหลายคนนะครับ ที่สามารถจัดการ กับความวุ่นวายเหล่านี้ได้ แม้ว่าจะต้องเจอกับปัญหาใหญ่ๆ หลวงปู่ดูลย์ อตุโล ได้เมตตาชี้ให้เห็นประโยชน์ของสติ ซึ่งเป็นเครื่องมือที่เรา สามารถสร้างด้วยตนเอง และสตินี้เอง สามารถเปลี่ยนชีวิตของคนจำนวนมากได้ คำสอนจากหลวงปู่ดูลย์ อตุโล ไม่ได้เป็นเพียงหลักธรรมทั่วไป แต่เป็นประสบการณ์ ที่สะท้อนถึงประโยชน์ของการรู้ตัวอยู่เสมอ และการปรับจิตให้มั่นคงได้ในทุกสถานการณ์ บางทีคำตอบของความสงบ และความสุขในชีวิตที่เราตามหา อาจเริ่มต้นได้ง่ายกว่าที่คิดก็เป็นไปได้นะครับ เรามารับฟังคำสอนจากหลวงปู่ดูลย์ อตุโลด้วยกันครับ หยุดคิด แล้วชีวิตจะเปลี่ยน พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวว่าสติมีประโยชน์ในที่ทั้งปวง ในมุตถัสติสูตร กล่าวถึงประโยชน์ของสติไว้ว่า ทำให้คนหลับอย่างเป็นสุข ตื่นอยู่ก็เป็นสุข ไม่ฝันลามก เทวดารักษา น้ำอสุจิไม่เคลื่อน อีกแห่งหนึ่ง พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ภิกษุผู้มีสติคุ้มครองตนแล้ว ย่อมอยู่เย็นเป็นสุข พูดง่ายๆว่า มีสติเพียงอย่างเดียว สบายไป8อย่างว่างั้นเถอะ พระสงฆ์องค์เจ้าโดยทั่วไป ต่างเจริญสติกันทั้งนั้น อย่างหลวงปู่ดูลย์ อตุโล ท่านก็เป็นพระมหาเถระอีกรูปหนึ่ง ที่ฝึกฝนตนด้วยสติ และท่านก็ได้สอนให้ผู้อื่นใช้สติ ในการใช้ชีวิตประจำวันของเรา หลวงปู่ดูลย์บอกให้เอาสติกำกับ ให้เป็นอยู่ด้วยสติ ไม่ว่าจะอยู่ในอิริยาบถไหน ให้รู้ตัวอยู่เสมอ รู้อยู่เฉยๆ ไม่ต้องไปจำแนกแยกแยะว่าอะไรเป็นอะไร นั่นเป็นนั่น นี่เป็นนี่ การฝึกครั้งแรกค่อนข้างยากหน่อย ท่านบอกว่า เมื่อรักษาได้สักครู่ จิตจะคิดแส่ไปในอารมณ์ต่างๆ โดยไม่มีทางรู้ทันก่อน ซึ่งก็เป็นธรรมดาของผู้ฝึกใหม่ ต่อเมื่อจิตแล่นไปคิดในอารมณ์นั้นๆจนอิ่มแล้ว ก็จะรู้สึกตัวขึ้นมาเอง เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปเคร่งเครียดอะไรมาก ขอให้รู้ตัวเอาไว้ ภายหลังจิตท่องเที่ยวไปในอารมณ์ต่างๆแล้ว เมื่อรู้สึกตัวทั่วพร้อม ให้พิจารณาเปรียบเทียบสภาวะของตน ในระหว่างที่จิตเที่ยวไป กับในระหว่างที่จิตมีความรู้ตัว ว่ามันแตกต่างกันอย่างไร รู้ไว้ทำไม ก็เพื่อเป็นอุบายสอนใจตน ให้รู้จักจดจำขณะที่จิตเที่ยวไปจุนจ้านอยู่ที่นั่นอยู่ที่นี่ จิตจะไร้พลัง ประสบกับความกระวนกระวายเหน็ดเหนื่อยเป็นทุกข์พอสมควร ขณะนั้นเราไม่รู้ตัวแต่ขณะที่จิตหยุดอยู่ เพราะมีสติวิ่งมานั้น จิตจะสงบ รู้ตัวเยือกเย็น สุขสบาย ลองเปรียบเทียบ ขณะจิตทั้งสองเวลานั้น ก็จะรู้โทษของการแสไปตามอารมณ์ กับคุณของการรู้ตัว แล้วจะเกิดความรู้สึกว่า อยากจะอยู่กับจิตชนิดไหน แน่นอนที่สุด ใครก็อยากจะอยู่กับจิตที่มีสติ ทุกครั้งที่จิตวิ่งไปข้างนอก ให้พยายามรู้ตัว แล้วค่อยๆดึงกลับมา ค่อยๆรักษาจิต ให้อยู่ในสภาวะรู้อยู่กับที่ต่อไป เผลอออกไปดึงกลับมา อย่างนี้เรื่อยไป เมื่อถึงจุดอิ่มตัว ก็จะกลับรู้ตัวทั่วพร้อมอย่างเดิมอีก หลวงปู่ดูลย์กล่าวว่า เมื่อรู้ตัวแล้ว ก็พิจารณาและรักษาจิตต่อไป ด้วยอุบายอย่างนี้ไม่นานนัก ก็จะสามารถควบคุมจิตได้ และบรรลุธรรมในที่สุด โดยไม่ต้องไปปรึกษาหารือใคร ข้อห้าม ในเวลาที่จิตฟุ้งเต็มที่ อย่าทำ เพราะไม่มีประโยชน์ และยังทำให้บั่นทอนพลังความเพียร ไม่มีกำลังใจ ในการเจริญจิตครั้งต่อๆไป ในกรณีที่ไม่สามารถทำเช่นนี้ได้ ให้ลองนึกคำว่าพุทโธ หรือคำอะไรก็ได้ ที่ไม่เป็นเหตุเย้ายวน หรือเป็นเหตุขัดเคืองใจ นึกไปเรื่อยๆ แล้วสังเกตว่า คำที่นึกนั้นชัดที่สุดที่ตรงไหน ที่ตรงนั้นแหละคือฐานของจิต หลวงปู่ดูลย์ได้ให้ทางแก้ไว้ด้วย โดยใช้พุทโธ จะเป็นคำอื่นก็ได้ แต่คำพุทโธดีที่สุด ฐานแห่งจิตจะอยู่ไม่คงที่ เปลี่ยนที่อยู่ไปเรื่อย แต่ว่าอยู่ในกายแน่นอน ไม่ต้องไปหานอกกาย ท่านบอกว่าฐานแห่งจิตที่นึกพุทโธ ปรากฏชัดที่สุด ย่อมไม่มีอยู่ภายนอกกายแน่นอน ต้องอยู่ภายในกายแน่ แต่เมื่อพิจารณาดูให้ดีแล้ว จะเห็นว่าฐานนี้ จะว่าอยู่ที่ส่วนไหนของร่างกายก็ไม่ถูก ดังนั้นจะว่าอยู่ภายนอกก็ไม่ใช่ จะว่าอยู่ภายในก็ไม่เชิง เมื่อเป็นเช่นนี้ แสดงว่าได้กำหนดถูกฐานแห่งจิตแล้ว เมื่อกำหนดถูก และพุทโธปรากฏในมโนนึกชัดเจนดี ก็ให้กำหนดนึกไปเรื่อยๆ อย่าให้ขาดสายได้ ถ้าขาดสายเมื่อใด จิตก็จะแล่นไปสู่อารมณ์ทันที เมื่อเสวยอารมณ์อิ่มแล้ว จึงจะรู้สึกตัวเอง ก็ค่อยๆนึกพุทโธต่อไป ด้วยอุบายวิธีในทำนองเดียวกับที่กล่าวไว้เบื้องต้น ในที่สุดก็จะค่อยๆควบคุมจิตให้อยู่ในอำนาจได้เอง เมื่อคุมจิตให้มีอารมณ์เป็นหนึ่งได้ ให้ใช้สติจดจ่ออยู่ที่ฐานเดิมนั่นแหละ ต่อไปก็ดูว่ามีอารมณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง อะไรเกิดขึ้นก็ช่าง ให้ละทิ้งให้หมด โดยละทิ้งทีละอย่าง อะไรเกิดก่อนให้ละก่อน อะไรเกิดหลังให้ละทีหลัง แล้วเอาสติมาดูจิตต่อไป กำหนดรู้อารมณ์ที่เกิดขึ้น และละอารมณ์นั้นๆให้หมด กำหนดรู้และละไปเท่านั้น นี่เป็นวิธีแห่งสมาธิของหลวงปู่ดูลย์ อตุโล หลวงปู่ดูลย์ได้แสดงให้เห็นความสำคัญของสติ ซึ่งเป็นหัวใจของการดำเนินชีวิตที่สงบและมีสมดุล และได้ชี้ให้เห็นว่าการที่เรารู้ตัวอยู่เสมอ ไม่เพียงช่วยให้เรารับมือกับอารมณ์และสถานการณ์ต่างๆได้ดีขึ้น แต่ยังนำไปสู่การบรรลุความสงบภายในที่แท้จริง การเจริญสติอย่างต่อเนื่อง ช่วยให้จิตหลุดพ้นจากความฟุ้งซ่าน รู้เท่าทันอารมณ์ และเข้าใจความแตกต่าง ระหว่างจิตที่หลงไหล และจิตที่รู้ตัว แม้การฝึกสติอาจเริ่มต้นด้วยความยากลำบาก แต่ด้วยความเพียรและความสม่ำเสมอ เราจะค้นพบความสุขที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอก และสามารถควบคุมจิตใจให้สงบมั่นคงในทุกสถานการณ์ ข้อคิดที่เราได้จากคำสอนของหลวงปู่ดูลย์นะครับ อย่างแรก สติคือรากฐานของความสุข การมีสติทำให้เราอยู่ในปัจจุบัน รับรู้และเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างแท้จริง ลดความฟุ้งซ่านและความทุกข์ใจ อย่างที่สอง การฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง แม้การฝึกสติในช่วงแรก จะเต็มไปด้วยความท้าทาย แต่ความเพียรจะนำไปสู่การควบคุมจิตใจที่มั่นคงและสงบ อย่างที่สาม การอยู่กับปัจจุบัน การรู้ตัวอยู่เสมอ ไม่ใช่แค่การทำสมาธิ แต่เป็นวิถีชีวิตที่จะช่วยให้เราสามารถที่จะรับมือกับความเปลี่ยนแปลงต่างๆได้อย่างเบาสบาย และข้อที่สี่ เรียนรู้จากภายใน การพิจารณาจิตของตัวเอง ช่วยให้เราเข้าใจธรรมชาติของจิต และเลือกที่จะอยู่กับความสงบได้อย่างแท้จริง เมื่อสติอยู่กับเรา ความสุขจะอยู่ในทุกย่างก้าวของชีวิต